ให้พ่อใน
สบายดีพี่น้องพบพ้อกับซ่องบ่าวแขกอีกเนาะต้อนรับเข้าสู่ซ่องบ่าวแขกมื้อนี้มานาเจนี่โนนเฮิงแล้วบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยมากับจักเพิ่นสิอยู่หรือบ่พี่น้องลงไปเบิ่งน้ำกันอยู่นาเจพุ่นละ
เป็นไง
เพิ่นลงมาฮอดแล้วเขาว่าเพิ่นอยู่ตูบน้อยเผากล้านางสิไปไสก็นางนี่
บายดีไปงมหอย ไป
อืมหอยอยู่ไสเจ
กูเล่นนาน้อยผู้
น้องอยู่หน้าน้อยบ่
แม่น
มีอยู่บ่หอยแต่เก่านะ
มีพอได้กินอยู่ ไป
คือเลิศแท้เจ้สุดแต่มื้อนี้นะ
รถรีรอได้
งึดเด้นางเอ้ยพ้นสิได้ดำหน้าอยู่บ่เธอเฮ็ดแบบนี้นะ
โอ้ยปีนี้พ้นดีเด้อนี่นวลเฮ็ดอันนี้นะจะเป็นพ้นดีน้ำบ่ขาดให้ขาดหน้าผู้จะแม่นหลาย
มื้อใดเฮ้ยเขาว่าบุญมันติ้วนะ
มือมือว่ามือวันคานเฮ้ย
เออ
มันก็เป็นมือนี่ก็คำเนื้อมือนี่ก็ดับเนาะมืออื่นก็คำนึงมือฮื้อเฮ้ย
บุญนะมื้อฮื้อบ่
มือฮื้อ
มีหยังเบิ่งเฮ้ย
แต่ว่าลำชิง
อืมลำซิ่งน่ะลาวหรือไทยเฮ้ย
นี่ จากเขากับท่านไอ้หูเขาไปถามยังตื่นมาแต่ลงแต่นาตื่นมาลงแต่นา
โอ้ยลำซิ่งน่ะจักสิไปจ้างผู้อื่นเฮ็ดหยังเนาะเจ้น่ะก็คืออยู่ได้ลำซิ่งน่ะคันลำเป็นน่ะเจ้
เนี่ย โอ้ยเจ๊กับท่านไอ้เฮียน
เออ
เจ๊ก็จะมองพูดจะมองปึ๊ก
<laughs>
เห็ดยังอ่ะจังหวะ
เจ้โน่นสิลงงมหอยพี่น้อง
แค่ส่งกันตรงนึง
ฮะ
แค่ส่งไว้ก่อนตัวนึง
อืมมึงมีแจ็คสันเดี๋ยวนี้นะ
สอง
โพดโพอีเจ้นี่นะเนี่ยผู้บ่าวมันไล่ลอยตอกข้างล่างเลยเจ้
สาม นี่ได้แต่ว่านุ่งไว้นะนะ
ฮะ
นุ่งนุ่งไว้หลายๆตู่มันจะแก้ผู้บ้าจังแก้ง่ายไปแก้ยาก
เจ้าผู้บ่าวมาเห็นเด้อเฮ้ย
เมื่อไหร่กว่านี่ปัจจุบันนี่ได้เฮ้ยเมื่อไหร่กว่าน้ำนะเฮ้ย
เจ้ เป็นจ่ามีหอยอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
กูมีความ
น้องก็ได้
กูมีความชุกแต่ที่เก้ากับแค่นี้ได้เฮ้ยขนาดเงินมาเอานะเฮ้ย
อืม
เขามาหางมเลยไปจงบางอย่างทำกันเด้
ปิ่งสิบ่เขาแตดยาวมาเฮ้ย <laughs> เป็นเป็นซ้ายห้องซ้ายอันนี้นี่ยันเป็นแต่ยันมีปิ่ง
เอ้ยเอ้ยปีเลย
มึงนะพี่น้องเอ้ยกระเทยลูกซี่ฮะอยู่หากินนี่ มันอยู่บ่เจ๊
มันเนื้องอ่ะมดละบ่เฮ้ย
เยื่องบ่เฮ้ยหอยกะ
เนื้องอะไรชุบเป็นเนื้องมันก็ดี เนื้อได้กับหัวง่ายๆเลยเดี๋ยวเพิ่นพายเองไหน
อืม เออ
พายกลางนะบริได้ง่ายแบบนี้นะ
เออมันมันเป็นแบบนี้นะมันหอยมักง่ายอยู่แล้วเจ๊ เมื่อนั้นมันเป็นทรายน้ำ
เดี๋ยว
ห้อง
งมก็ได้กิน แต่ว่าบอกลูกนะสู้นานเงินคำนะหาชีพหาซาตามหน้าเขาพอได้อยู่คันดูนั่นบอกอยู่มาหางมเฮ้ยมีแต่คนอื่น นั่นเด็กว่าอะไร เพราะว่าคนนะแท้ๆก็มากินอยู่ได้อย่างนี้ มันบ่มีน้ำเนี่ยนะจับเห็นแต่ว่ากายมานะ นี่เป็นอยู่นะครับพี่ มันซุ่มตรงนี้นะ
บนยังเจ๊เนี่ยได้บ้าทางนั้นมาพี่พี่เฮ้ย
เด้อเด้อ ที่ว่าเจ้าจากเมื่อแกงแขนแกงทำไม
อืม หอยยังเฮ้ยหอยตาแดงบ่
บ่ เขาจะรับนี่
ตุ้ยเยอะ
ตุ้ยอยู่นะ ตุ้ยและหอยยามนี้
อืม ปาดได้เด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นงมนะ
เด้อ งมเป็นบดเป็นบาทซะก่อน โอ้ยพี่น้องแล้วมันแหหอยอันนี้ คนมาทันได้งมเขามีแต่หาเห็ด อย่าว่าเด้อจริง ห้วยเข้ามาเลยนอนอย่างเดียว พบไปก่อนเฮ้ย โอ้ย คนคนบอกคัก ยาก งมไปก่อน้
พี่น้องเอ ยจะมันเฮ็ดบอกคือพันว่าย่านดำพันว่าใส่หมวกปัดเสื้อพันว่าบ่ได้แขนยาว
เนาะ อย่ามัน เนี่ยนะกับมือได้กับคนดำ
<laughs>
มันบอกขาว
ฝรั่งมักเด้อเฮ้ยนั่นนี่นะ
นั่นน่ะบอกเฮ้ย
ตัวสิมักอยู่ว่าฝรั่ง
มัก นี่
ใหญ่ยาวเด้อเฮ้ย
บอก
อื้อ
เห็นกับท่านได้เห็นจากเทือกของพลัง
ดากสิบ่บานแพ้แว่ผมว่า
นักแล้ว ได้ยินแต่เขาว่า ได้ยินแต่เขาว่า
เจ้สิรับไว้บ่
เองก็ว่าเขาว่าพวกพลังมันรวย
รวยบ่เฮ้ย
รวยว่าอะไรวะ
เทื่อพลังขี้นกก็มีได้
เองสิลองเบิ่งเบิ่ง มันคือมาถูกแทนเฮ้ย
เออ
นี่
เจ๊เนี่ยคันว่านี่สีผิวพลังมากกี่ดอก
ดำบ่
บ่แม่นดำเฮ้ยสีหมักหวา สวยนะคะนี่
สวยบ่
เออ
เบิ่งเบิ่ง คุยก้นคุยก่อย บ่าวเห็น เขามัก เพลงมักชุร้องแล้วบ่ออกเลย อืม เป็น เล่นยังก็ดี
ปิงมากเฮ้ยเจ๊
ไม่ เฮ้ย แม่เหรอนี่นะเฮ้ย
เออนั่นนี่แต่ร้อยมาใส่ด้วยนะ
แม่เหรอนี่เฮ้ย
เจ๊ เจ๊นี่ตายโดดขึ้นโคกเลย เห็นอีหลีเฮ้ย
ตายตายตายนี่โอ้เห็นป่ะเองดำหน้าให้น่ะดิดำไปดำมาเองกับห้องเองเห็นเนาะเองกับตีนเองคิดไปคิดไปพันเรื่องเขาพัน ไม่ใช่เอ๊ะเองก็คิดไป ก็ว่าเองย่านน่ะดิเฮ้ย
เออ
อืม
หัวใจมันแม่นอยู่ลงใต้ตุ้มผมว่าย่านอยู่ปิงนะเฮ้ย
ย่านเลยเฮ้ย ปีงนี่
อืม ปิงสิเขาดักเจ้ ว่าว่าว่าเล่นเพิ่นแม่นอีหลีลอยดึกดึบมาบางนึงนี่ ควายลงน้ำเนาะเฮ้ย
ไว้เฮ้ย
มันมีได
นั่น
ฮะ
มีอันนี้ได้ไอ้แข
เออ
นะโอ้ย
นี่ใส่เฮ้ยมันมาหอดใส่แล้ว
วันไอ้แกงขี้ดินไปนะมันพูขึ้นบางนึงนี่
เออ ตัวใหญ่บ่เฮ้ย ปิง
บ่ใหญ่ไปได้เฮ้ย
ปิงข้าวบ่
เออ
อืม ตายแล้วเจ้เขาดากเธอแล้ว
บ่ได้กินก็บ่ได้กิน
บ่ได้กินก็บ่ได้กินหวานดิ
ก็จะกินเป็นลงน้องกลาง ไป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  ไปเบิ่งน้องกับก่อน ตุนน้ำ
เจ้ย่านปิง
เนาะ
โอ้ย
บ่ได้กินก็บ่กิน
บ้าเลยจะบ่ได้กินหอยแล้วบัดนี้พี่น้องเลย ว่าว่าเล่นบัดเล่นขึ้นมาบัดปิงไล่อีหลีแล้วบ่ลงน้ำบาดนี้นะ
น้องเฮ้ยเมื่อวานเองก็บ่ได้ลงได้มันสั่งมองน่ะ
เฮ้อ เออ
อีหอยลง
บ่
นี่อีหอย เองก็ลอดตำโคก เองก็สิชนบ่ อืม แองแต่ว่า
พี่น้องเอ้ยแยงหาปิงอยู่ อย่ามันเมื่อนอนน้ำเพิ่นว่า อ้าตัว น้องนี่แห้งกับน้ำเลิกพี่น้องเอ้ย มันสิงมหอยได้บ่นี่นะ
เติม ไม่ไปสิเล่นน้ำคนนั้นก็บ่ได้ยังกันดี
สิเล่นน้ำละปิงสิบ่เขาดากบ่ซะเฮ้ย
จักแหละ เป็นนี่เนาะ
ป้าโถมีแพ้คักแน่ นอน เป็นตะคักแท้มองเล่นน้ำนี่นะ นางลงมาในแพ้นี่นางมันหอยลายนี่นี่นี่
โอ้ยเหยิงเดี๋ยวเฮ้ย ไปตองตักไปยังตื่น
ยังตื่นอยู่ หน้าตาตื่นคือบ่
พี่น้องเอ้ยมาเล่นน้ำน้ำกันเด้อ
อืมเบิ่งเจโนนสีเล่นน้ำมื้อนี้นะ
ทำไมความ บ่ไรขั้นอ้ายอยากได้แบบห้อยก็สิลงไปงมให้อยู่น้องกลางน้องตกเด้อ น้องตกนะงมบ่พอเฮิง
เออก็อยากได้แต่ว่ามาหอย
บ่เฮิงอันนั้นคันอยากได้ทำนั่นนะ นี่พี่น้องเอ้ย นี่
โอ้นางแบบแอคชั่น
สร้าง
บ่ได้ธรรมดานางแบบคนนี้นะ เขาสิลอยแฟนางนี่โน่นแหละเด้อสิออกกลางท่งกลางโค้งเลย
ว่านี่ก็อีอ้อยอีห้อยหลินอยู่มืดมืดใช่ไหม
เล่นหยังเฮ้ย
นี่แน่นี่ ลกไปลกมาอยู่แถวน่ะ
รีบ่
คนเฮ็ดน่ะ
เลิกบ่นอนนี่นะ
ฮะ
เลิกเยอะ
เลิกอยู่ไหน ต้องสิลงให้เบิ่ง
ป้า โธ่มื้อนี้พี่น้องงามแต่แต่เด้อเจ้โน่นนี่แล้วเล่นน้ำมานี่นะ แล้วสิเอาแฟออกกลางพู
สิลงให้เบิ่งเลิกเลิกนะ เลิกอยู่ไหน
อืม
ไปเที่ยว อีหอยกับน้องป่าน กับ น้องม่อม เรียนอยู่คู่มือ บัดเพิ่นเห็นปีงแล้วบ่ลงมาเก้อไกล
เพิ่นเห็นเพิ่นก็เห็นปิงบ่
โอ้ย ป่าน
เขาลอยแฟนางไปแล้วบัดนี้
น้องสิลงไปเบิ่ง
โดดโดด
โดดบ่
<laughs> ตอนนั้นเลิกนะ ว่ายน้ำเป็นอยู่บ่ <laughs> เห็นแต่มือแกแด้ เฮ้ยกูก็อยากเล่นเด้แต่กูบ่มีสูทเฮ้ยกูยันเปียก
นี่ เรียกว่าให้น้องป่านลงมา
กูบ่มีสูทใส่เฮ้ยกูยันเปียก
เขาเฮ็ดเลยไปเก้าเฮ้ยเขาไปทุ่มเขาเฮ็ดเฮ้ยแล้วกูเฮ็ดลงไปเล่นทำของทะเลเฮ้ยแต่กูยังน้อยเฮ้ย
ตะกี้เพิ่นไปเล่นน้ำหวยเนาะน้ำวังทะเล
เออ เก้า
ตะกี้เล่นน้ำนี่โอ้ยถนัดแล้วเจ้า
เออฝนตกใหม่ๆนะเฮ้ย
นอนปิง
มันบ่มาไว้ดอกเคยทำง่ายมันอยู่ละ
ปิงลอยไล่มึงละนอนปิงปิงนอน อีเจ้มึงนั่นตัวบักใหญ่นั่นนั่นเลย เฮ็ดได้บัดนี้สิเข้ามาได้เฮ้ย
ไม่ชุกเข้า
อ่าสลัดเนาะมึงเนาะ เฮ็ดเบิ่งดู
คอยมันเป็นแบบวัน
เฮ้ยกูก็อยากขี้แพ้นะมึงเด้
เอาไปท่าเอาไปขี้เลย
อ้าวเข้ามากูสิขี้ออกนะมึงก่อนเฮ้ย สิลองแพ้คุยกันไปนะเจ้เนาะ
นี่
พี่น้องบ่แขกบ่ลงดอก
มาลงบ่
บ่แขกย่านอันแพ้ล่มแลย่านโทรศัพท์เปียกตาย
ลงมาโล ตั้งมันหล่มมันก็หล่ม หาคนก็จะ
พอแล้วมึงจะเล่นลายเจ้ไปหาหอยไป
ไป
มาหาหอยไปสิมาเล่นน้ำ
ย่านอยู่ได้
แค่ว่าย่านปิงสิมาเล่นน้ำแม่น้ำใหญ่
ย่านกัน น้องทุกพุ่น น้องเทิงพุ่น
บ่ไปแต่น้องเทิงน้องนี่บ่มีบ่เป็นแต่มีได้เองว่าน้องนี่ต้นไม้กับมึง
ไป นี่นะปุ๊
ฮะ
ปุ๊
แห่งมันเลิกเนาะ
เออ
บ่เอาคือน้องเทิง
มันเลิก น้องเทิงนะข้าวเดียวเท่านั้นละ
ปะปะปะ
ย่านปิง น้องอะไรบ่มียัง โอ้ยพี่น้องเลย ชุดจ้า บ่ได้มาใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อแต่พม่าบ่เด้อนี่ มาให้นะ
พามาให้เฮ้ย พามาให้
เฒ่าแก่เฮ้ยเพิ่นไปเที่ยวพม่าเลยเพิ่นเอามาให้แต่สมัยตะกี้
อือหือ
จะแห้งบ่ได้ใช้อนุรักษ์ไว้นี่
คือ
เดี๋ยวเฮิงแล้ว
ได้ฟะแขนคออีกป่านนั้นยังสิย่านปีง
ย่านดอ มันบริการปีง มึงอย่าถามกูไล่ให้แต่กูเล่ากูว่าในนะเนาะ
อืม
นั่นแหละมึงกะอย่าให้แต่กูเล่าไล่อดีตขึ้นหลังแต่มันแม่นรีเลยไปก้าวไปกับเขารุ่นนี้กะรุ่นได้ง่ายมากก็ได้ไป รุ่นได้ง่ายมากก็ได้ไปใครจะใส่กับมางมเห่าเออกูใส่แต่กูงมกับพอเพ่ง
น่า น่า ลูกไฟบ่ได้กินหอยดอกพี่น้องจ๋า
นั่นไงกู กูแชร์เขาลงไปงมอยู่นานหน่อย
เออ
บอลมันหน่วยใหญ่
พี่น้องผู้ใดเห็นคลิปนี้กาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจโนนเด้อซ่องบ่าวแขก
เนาะ แม่น
เป็นกำลังใจเพื่อ
แม่น
เป็น เป็นกำลังใจทำคลิปในใส่งูในใส่ เอองูลอยน้ำเจ งูลอยน้ำดิ <laughs>